บรรยากาศ ครัว
รปภจริงๆก็คือรปภเป็นคนทำอาหารอยู่ตอนนี้ มาดคือได้เนื้องามถึงบะมือนี่ไหมคุณอ่ะ อืม อ่ะตรงต้องครับผม
โอ้ครับครับครับ
อืม มาแล้วครับผู้ชมโอ้โห ลาบรปภของแท้ครับผมกำลังจะบอกว่าเอ็นแก้วเยอะมากผู้ชมดูดิ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมครับสแตกตับมาแล้วครับวันนี้เดินทางมาที่ ซอยรามอินทราซอยห้านะครับที่นี่มีแฟนคลับของพี่ Eed Ponglang บอกว่าอยากให้มากินร้านนี้อยากให้มารีวิวร้านนี้ชื่อว่าร้านลาบรปภที่มันน่าสนใจครับเพราะว่า มีพี่ๆที่เป็นรปภรักษาความปลอดภัยนี่แหละครับหลายร้อยคนช่วงยุคโควิดก็ตกงานก็เลยหันมาเปิดเป็นร้านลาบรปภน่าสนใจมากครับว่ามันจะเป็นยังไงที่แซ่บว่าพี่น้องมารสชาติสิเป็นยังไงครับสาขาศาลเจ้าพ่อเสือครับ ร้านลาบรปภเดี๋ยวเขาเดินทางไปเลยครับพี่น้องครับไปเฮ้ โอ้โห โอ้โห ฮึ ฮึบ เอามาลง แถวตรง ซ้ายหัน เฮ้ยเอาเอาเอา สง สงสัยเรียนมาไม่เหมือนกัน นี่แหละครับ วันนี้เราจะมากิน ฝีมือของพี่ๆรปภกันนะครับหนุ่มยังแน่นยังหล่อเลยชื่ออะไรกันบ้าง สามสี่บอกชื่อเล่นตัวเองสามสี่ อ่านี่ชื่อชื่อชื่อของพี่ๆเขานะครับแถวตรง ซ้ายหัน แถวตรง ขวาหัน ซ้ายขวาซ้าย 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 แซวเล่นนะครับทั้งหมดแถวตรงกำลังหัน โอ้โหปรบมือให้พี่ๆเขานะครับปรบมือนะครับผู้ชมครับสุดยอดเลย ในวันที่โควิดเป็นเหตุพี่ๆต้องตกงานวันนี้เราอยู่หน้าร้านลาบรปภตรงนี้ครับนี่ร้านลาบรปภนะครับ ศูนย์บริการรักษาความปลอดภัยบริษัทรักษาความปลอดภัยสมพร เอส ซี เอส พี ซี จำกัดนะครับ ไม่มีการให้สปอนเซอร์ไม่มีการแบบ ขอให้ผมมาถ่ายทั้งสิ้นแต่วันนี้มีแฟนคลับบอกว่าร้านนี้อร่อยและก็น่าสนใจเพราะว่า มีพี่ๆรปภมาเปิดร้านลาบมาทำลาบก้อยกัน สาขานี้คือสาขาศาลเจ้าพ่อเสือไปดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนแถวตรง เลิกแถว เป็นไงเป็นไงเป็นไง ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้โห ไอ้ยังก่อนครับ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะครับพี่
ไอไอไอสมพรครับไอสมพรครับครับครับไอสมพร
ไอ้สมพรไอ้สมพรโอ้เอา คุยกันไปนั่
อืม
ที่ไปที่มาของร้านลาบรปภมันคือยังไงพี่
โอ้ที่ไปที่มาเนาะ
ครับ
เออช่วงโควิดเนาะเออช่วงโควิดเป็นเหตุนี่แหละ
ครับ อ่าฮะ
ก็เลยให้ลูกน้องลูกน้องเนี่ยบางที่เขายุบหน่วยงานจังซี่นะเขายุบหน่วยงานกันเลยนะหางานให้ลูกน้องทำ
ครับครับ หมายหมายถึงว่าพี่พี่สมพรนี่เป็น
เออ
<coughs> เป็นหัวหน้า ศูนย์บริการรักษาความปลอดภัยที่นี่ใช่ไหมครับ
อ่าแมนครับแมนครับ
แล้วก็มีรปภกระจายไปหลายๆจุดทั่วประเทศถ้าบริษัทไหนอยากได้รปภของบริษัทเราก็สามารถ ใช้บริการได้แต่คราวนี้มันเจอปัญหาโควิดทำพิษก็เลยทำให้รปภเรานี่ตกงานหลายคนเลย
ใช่ครับใช่ครับ อ่าบางส่วนบางส่วนตกงานครับบางส่วน
บางส่วน ก็เลยจึงมาเปิดร้านลาบรปภนี้
หน่วยงานยุบ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
กี่ปีนะพี่
อ๋อเพิ่งเปิดได้ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนนะครับ
เหรอเป็นยังไงบ้างกิจการ
ครับครับ ก็ช่วงนี้หลังจากที่เปิดร้านเนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะนะส่วนใหญ่เขาก็อ่าชมว่า
ฮะ
รสชาติอาหารดีอาหารอร่อยนะคุณภาพอาหารดีนะปริมาณเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับครับ แล้วไอเออเออเออ
และและรสชาติดีรสชาติอร่อยอย่างเงี้ย
ไอเดียมันมายังไงถึงได้มามาเปิดเลยพี่คิดว่าคืออย่างน้อยก็ต้องหางานให้ให้ลูกน้องใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับนะคือส่วนหนึ่งอ่าครับ
หางานให้ลูกน้องเฮ็ดพี่ แล้วเวลาเฮ็ดแล้วนี่ใส่ทั้งพ่อครัวแม่ครัวทั้งพนักงานเนี่ยก็เป็นรปภไหม
ครับครับส่วนหนึ่งหลังจากที่เอ่อหน่วยงานถูกยุบอะไรอย่างเงี้ยนะลูกน้องก็ไม่มีงานทำก็ตกงานนะพูดง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ช่วงโควิดก็เลยเกิดไอเดียเอออาหาร ทางอีสานก็
ครับครับ
น่าจะใช้ได้นะอะไรลองมาเปิดดูที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เออก็ก่อนเปิดจะได้ชื่อชื่อร้านลาบ รปภเนี่ย
ครับ
นะก็มีนะเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยแนะนำเปิดชื่อนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  ครับ
เออก็จะมีเพื่อนเอ่อชื่อเอ่อฮะบองนะที่อยู่
ครับ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะนี่เลยเออคนนี้แหละคนนี้แหละได้ไอเดียจากคนเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับไออ๋อ ไอเดียมาจากพี่
นะจากคนเนี้ยจากคนเนี้ย
คืออ่าเป็นเพื่อนกันก็ผมบอกว่าเอ๊ะ
เชิญเชิญเออเออ
เราเป็นออฟฟิศอย่างนี้เนาะก็เป็นรปภอยู่แล้ว
อ่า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 
ก็อยากจะเออแนะนำถ้าเราเปิดเป็นชื่ออื่นเนี่ยมันก็จะ
ครับครับ
ยังไงนะมันดูแล้วคนมานั่งกินเอ๊ะแต่เป็นชื่ออื่นมันไม่สอดคล้องกับบริษัทรปภ
โอ
พอเป็นบริษัทรปภคนมานั่งกินเนี่ยเห็นแล้วจุดเด่นก็คืออ่ะ
้ ครับ
คนระดับรากหญ้าเนี่ยมานั่งกินใช่ไหมเราเปิดร้านลาบแบบเนี้ย
ฮะ
มันตั้งชื่อสอดคล้องกับร้านรปภเนี่ย
โอ
คนมานั่งกิน้เอ้ยคนรากหญ้าอ่ะจดเบอร์ไว้พอตกงานก็มาสมัคร
ครับครับ เออเออเออ
คนที่มีระดับมีหน่อยหนึ่งอ่ะสมมติเขามีอพาร์ตเมนต์มีคอนโดมิเนียมหรือมีเป็นนิติบุคคลอ่ะอ่ะเอาเบอร์ไปอ่ะวันหลังอ่ะติดต่อ
ฮะ
บริษัทนี้ดูดูดูดีไหมอาหารอร่อยอย่างเงี้ยนะ
เออ ฮะ
นะ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ต้องชิมแล้วล่ะครับผู้ชมครับ
นะครับ อ่านะครับต้องลองดูครับ
ผู้ชมดูบรรยากาศคือยังเป็นออฟฟิศของพี่ๆเขาอยู่แต่ว่าเขาก็ดัดแปลงมาเป็น
อืม
ที่นั่งทานตรงนี้ได้ แต่ว่าบรรยากาศมีที่จอดรถจอดรถด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบพี่สมพรนะ
ครับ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 
ว่า วัตถุดิบเป็นยังไงมาดูบรรยากาศในร้านนะฮะถ้าเข้ามานี่ก็
อ่าเอาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ยังใหม่ๆอยู่นะครับมามามาสวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรยากาศ ครัว
อุ้ย ผู้ชมครับ เอาไปดูครับ รปภจริงๆก็คือรปภเป็นคนทำอาหารอยู่ตอนนี้ โอ้ของแท้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับ โอ้อันนี้ผู้ใดเนี่ยครับนี่
อ๋อนี่คือแฟนนะครับแฟนแฟนครับแฟน
แฟนเหรอครับ เป็นสวัสดีครับพี่พี่อะไรครับ
เป็นผู้
พี่เรนูค่ะ
พี่เรนู
ครับ
เป็นคนที่ดูแล
ครับดูแลภายในนะครับภายนอกภายในหรือหรือไอ้ไอ้กิจการลาบโลพ่อเนี่ยแฟนเป็นผู้ดูแลหมดนะครับ
อ๋อ ครับก็แสดงว่ามีอย่างกระถามพี่เรนูได้เลย
อ่า ครับแมนแมนทำได้ครับ
พี่เรนูโอ้โหอลังการมากแล้วคนทำก็เป็นรปภจริงๆนะเนี่ยผู้ชมครับนี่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 
อันนี้รอพอกมลอุ้ยค่ะ
รปภกมลอุ้ยจากไหนครับนี่
จากหมู่บ้านราชตินามัยค่ะ
โอ้ยแล้วนี่ข้างหลังข้างหลังเหรอพี่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังนี้รอพอสุวิทย์ค่ะ
จากไหนครับไอ้
อันนี้เคยค่ะ มาจากร้อยเอ็ด
โอ้คนลอยเอ็ด
แต่ก่อนหน้านี้อยู่ที่หมู่บ้าน แถวอพาร์ตเมนต์แถวราชเทวี
โอ
ค่ะ
้
พอดีเขามีฝีมือเรื่องของการทำลาบ
ครับ
ค่ะพอเราเปิดร้านลาบก็หน่วยงานปิดพอดี
ครับ อ่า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 
ก็เลยขอให้สุวิทย์มาช่วย
ครับเราเห็นข้างนอก นึกว่าธรรมดาแต่เข้ามาข้างในไม่ใช่ธรรมดาครับพิเศษมากๆพี่สมพรป๊าด จัดพิเศษเลยพุ่นน่ะ
ครับครับครับ
ตับ เนื้องามนะครับแม่งบัดที่นี่พี่น้อง
เจ้าประจำค่ะ
เจ้าประจำเลยมาครับสั่งมาจากละ
สั่งคัดคัดคุณภาพเลย
โอ้นี่นี่สามสิบดอกจอกก็เอิ้นดอกจอกบ้านเฮาครับพี่น้องอันนี้ดอกจอก
อืมครับครับอืม
นี่สามสิบกีบ โอ้อันนี้คันแท้หน้าโอ้ย หมักไงเลย เมนูพวกกับมีลาบมีก้อยคือกันแม่นบ่ครับไอ้
ครับครับมีครับมีมีลาบมีก้อย
อ่ะมาเบิ่ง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 พี่พี่ มาดคือได้เนื้องามแต่ว่ามื้อนี้ไหมพูดนะ โอ้ยกยกยกให้พี่น้องเบิ่งเนื้อเสือร้องไห้เด้นี่ มาดนี่นี่นี่ไอ้
อืม
ที่เด็ดที่เด็ดครับ เอาเอาซอยจุก่อนซอยจุก่อนซิมมังก่อนเฮาซิมมังก่อน
อ่าซิมก็ได้ครับซิมได้ซิมได้
ขออนุญาตได้พี่สมพรเด้อ
อ๋อนี่นี่นี่เขียงทางผีได้เขียงเอานั่นก็มีนั่นก็ได้นั่นก็ได้ครับนั่นก็ได้
ขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเด้อ
อ่าครับครับครับ
เอาไอ้ เอาของกินแกนนี่ผมลองนะ ไม่ของกินแกนนี่เปิดเปิดจากโมงหอดจากโมงครับไอ้
เอ่อเปิดเอ่อหาโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับ
เปิดตั้งแต่หาโมงเช้าเลยบ่
ครับครับครับ
อ่าปกติเราไม่ค่อยเห็นร้านลาบร้านก้อยเปิดเปิดห้าโมงเช้านะครับปกส่วนมากเราจะเห็นประมาณห้าโมงแรงเปิดนะครับแต่มือนี่โอ้พิเศษพิเศษได้ร้านนี้ครับลาบรปภ
อืม
เรียกมาเลยข้างหน้า
อืม
มาคนไม่ได้เลยแต่
อืม
ไม่ไงรอพอเป็นตัวแทนกิน
ได้ครับได้ครับขอชิมแจ่วผมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อันดับแรกสไตล์แดกตับนี่ต้องชิมตับกับ อ่า ตับกับไอ้ไอ้เนื้อเสือเพิ่นนะครับพี่น้องขออนุญาตอืมนี่นี่เอา
อืม
โอ้หาหายากเลยครับงามๆปานนี้
นี่ได้ครับ
ผมครับพี่สมพร้
โอ ครับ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 
อืม วัตถุดิบของทางร้านเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นซอยจุเนี่ยมันต้องสดเนี่ย
อืม
วิธีดูตับสดนะครับ ดูผักดูผักครับวันนี้จัดเต็ม
โอ้ผักมีผักเมกผักกระโดนโอ้ร่วมผักอีสานบ้านเฮานะครับ
โอ้นี่นี่นี่
อืมผักอีสานบ้านเฮา
ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินมือนี่ร้านลาบรปภจัดเต็มจริงครับ
<laughs>
เอา เอาอย่าเอาอย่าจะคำหนึ่งนะครับเด้อ อืม อ่ะตรงร่องครับผม
โอ้ครับครับครับ
อืม อืม ได้เชิญครับ นี่คือความเชิญ
ใส่ละเข่าจักหน่อยนะ
เขาเขาเขานี่
เขาเขาผ่อนผ่อน
โอ้ครับครับเนาะเห็น
คนมันเข้าไปมาหาสู่กันต้องต้อนรับกันทั้งสี่พี่น้อง
อืม เห็นกินเป็นตาแซ่บนะครับเนาะโอ้ยเดี๋ยวขอชิมน้ำมันได้กันนะ
ครับ
อื้อหือ
ขันกินตับไม่แห้งมันนี่บ่เอาเมียหรอกครับ
โอ้
ไม่แห้งก็เอาเมียมันเนี่ย ฮึบเฮ้ย
อืมอืมอืม
ฮะ
รสชาติดีอยู่ครับ
ถึงนะครับนะ
ครับได้ได้ได้ครับ
ผมดีผมดี
อืม
ขอเบิ่นนะพี่น้องด้วย
อืมอืมอืม อืม
มันแค่หน้าก็มีแบบ
แค่หน้าครับ อืม
แต่ว่า ต้องพันดีๆเลยครับ แค่หน้ากันแค่หน้า
แก้วบนแซ่บ อืม นี่นี่อู้นี่ครับผักขี้ริ้วห่อตับครับ เห็นแล้วอื่นน้ำลายเอือกเอือกครับพี่น้อง อืม อืม คนอีสานต้องบ่หวงผัก
ใช่ค่ะ
เอาพี่น้องครับพี่พี่เรนู ไม่มามาที่นี่บรรยากาศแบบนี้ผมก็ต้องอยากเป็นรปภบ้าง
อยากเป็นรอพอได้เลยค่ะ
มีเสื้อไหมพี่
อ้าวน้องนิวจัดชุดให้พี่อีทหน่อย
มีเสื้อปะ เดี๋ยวผมขอไปเซเสื้อแป๊บนึงนะพี่น้องได้ จะได้บรรยากาศน้ำกันโอ้ย ครับโอ้ยพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้คือไปอนาคตเฮา ฮะมันจะได้เข้าบรรยากาศหน่อยอ่ะต่อเลยครับพี่เรนูเรา โอ้ พนักงานทำกับข้าวพนักงานเสิร์ฟก็เป็นรปภเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะคนนี้คนนี้ภรรยาสายตรวจ
นี่แหละครับ โอ้นี่ก็เป็นแม่บ้านของสายตรวจของรปภเรา
อ่าเป็นเป็นภรรยาสายตรวจ
โอ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นเป็นก็เป็นรปภแล้วก็เป็นหัวหน้าชุดเราทำงานดีก็ให้เป็นสายตรวจ
้สวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าวคือพูดง่ายๆว่าร้านลาบรปภก็ต้องมาทำมาจากครอบครัวของรปภทั้งพ่อครัวแม่ครัวของเอามาช่วยกัน
ร้านเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
ผมอยากให้สังคมได้เห็นว่านี่ฮะ คือคนเราดิในช่วงของมันเกิดวิกฤตโควิด เราก็ต้องไม่อยู่เฉยเราก็ต้องหาคิดวิธีหา งานทำให้ได้เพื่อความอยู่รอดนะพี่เรนูนะ
ต้องถูกต้อง
โอ้ยอ่ะมาเบิ่งเรื่องอาหารบัดที่หน่องพี่น้องอันนี้อะไรพี่
กำลังรวนลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ดเท่าไหร่พี่ จักบาทลาบเป็ด
ลาบเป็ดเจ็ดสิบบาทจ้า
เจ็ด เจ็ดสิบบาทอันนี้อยู่ที่ซอยรามอินทราซอยห้าใช่ไหม
รามอินทราซอยห้าค่ะมาสุดซอยเลี้ยวขวามือสองร้อยเมตรค่ะผ่านศาลเจ้าพ่อเสือมาก็ถึงร้านเลยค่ะ
โอ้มากินฝีมือของรปภแท้ๆนะครับเผื่อเผื่อเผื่อกินแล้วเมาแล้วกลับไม่ได้ก็อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละครับ โอ้เนื้องามคุณผู้ชมเนื้อสวยมากเนื้อสวยมาก นี่นะ โอ้ สิ่งหนึ่งที่เห็นในร้านลาบ รปภก็คือความสะอาดสะอ้านนะครับผู้ชมสำคัญเลยสุขลักษณะเพราะว่า เราอาหารอีสานเนี่ยอยากให้สะอาดถ้าสะอาดเนี่ยผมจะเห็นในคอมเมนต์เนี่ยส่วนมากเขาจะบอกว่า ร้านนี้สะอาดน่าทานอันนี้สำคัญมากเลยนะครับพี่วิทย์มาอยู่นี่โดนไปไอ้
อ่าได้ สี่เดือนนี่แหละครับสามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือน
ครับ
คือได้มาเฮ็ดเป็นรปภ
โอ้เจอโควิดนะครับอ่าตกงาน
ตกงาน
ครับ ก็เลยได้มาเป็นรปภ
อืมมาเฮ็ดงานได้รปภได้สามเดือนสี่เดือนก็เลยตกงานรปภบ่ได้เฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดลาบ
ครับ
อืมอันไหนมันดีกันระหว่างลาบกับกับรปภ
อ่าดีทั้งสองอย่างนะครับ
เขาก็ว่าได้เงินเดือนสองเท่าเด้นี่
เท่าเดียวแหละครับ
อันเดียวป่ะ
<laughs>
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น เป็นรปภจริงๆไม่ใช่เชฟไม่ใช่ เชฟมืออาชีพอ่ะก็ต้องมาฝึกกันไปแต่ผมเชื่อนะว่าไม่นานต้องเก่งแน่ๆนะพี่เนาะ
ครับ <laughs>
คือใช่คือคนอีสานเรามีพื้นฐานการทำลาบทำก้อยส้มตำอยู่แล้วนี่ ถูกเออพี่เรนูพูดถูก เกิดเป็นคนอีสานต้องทำลาบทำก้อยตำบักหุ่งต้องเป็นได้พี่น้อง
ครับ
อืมยังยังยังอ๋อบี
บีครับ
อืม
นิดนึง
เออ อืมเอา ก้อยยักบาทครับก้อยเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
ก้อยกับเจ็ดสิบ
โอ้
ต้มมาในไอ้เอาต้มน้ำนึง
ครับผม
นี่ฮะต้มขมต้มขม
สมผม
วันนี้มีกี่เมนูจัดเลยพี่
ครับ
ผมเหมาวันนี้
อย่าลืมเมนูไก่ทอดรปภด้วยนะคะ
อืม
พอได้ อาจารย์
บ่ขมปานใดบ่ครับ
ของไก่ทอดรปภก็มีอ่าจัดมาจัดมาอ่ะมาดูฝั่งนี้บ้างครับคันนี้ อันนี้ทำอะไรพี่
ทอดไก่ครับ
อะไรนะ
ไก่นะครับ
ทอดไก่เขาหมักไปให้แล้วพี่ก็มีหน้าที่ทอด
ครับ ครับ
มาเป็นรปภที่นี่นานยังพี่
นานเลยครับ
กี่กี่กี่เดือนแล้ว
สองปีเลยครับ
สองปีแล้วเหรอ
ครับ
โอ้พอใจภูมิใจกับอาชีพไหม
ภูมิใจครับ
ภูมิใจนะโอ้เป็นคนที่ยะลาเนาะ
ครับ ปัตตานีครับ
ปัตตานีโอ้โห
ครับ
ฝั่งนี้แล้วครับพี่
ครับผม
พี่อะไรนะครับ
ชื่อซัมครับ
พี่ตั้มมาจากไหนนะพี่
จากยะลาครับ
ยะลามาอยู่กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าเนาะเจ้านายใจดีไหมฮะ
ครับผม โอ้ใจดีที่สุดเลยครับ
ใจดีที่สุดเลยนะ
ครับ
สวัสดีครับอันนี้หน้าที่อะไรครับทางนี้
<laughs> จัดเตรียมใส่ถุงค่ะ
จะเตรียมใส่ถุง
ใช่ค่ะ
อันนี้มี ไลน์แมนมีอะไร มีแก๊ปมีอะไร
มี LINE MAN มีมี
หมด
foodpanda ค่ะมี GrabFood แล้วก็มีโรบินฮูดค่ะ
โรบินฮูดก็มีคือเข้าไปเข้าไปในเข้าไปในพวกนี้ก็พิมพ์ชื่อร้านลาบรปภก็จะขึ้นเลยนะ
ได้ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อ่าเมนูไหนที่แบบมาแล้วต้องสั่งพี่
ซอยจุค่ะ
ซอยจุ
อืม
ฮะ
ต้มตีรปภค่ะ
ต้มตีนรปภ
ค่ะ
มาต้องสั่งนะครับต้มตีนรปภ โอ้โหเอาละฮะล้างด้วยนะตีนนะ
ค่ะ
<laughs> เนื้อแดดเท่าไหร่นะพี่
ถ้าเป็นเมนูเนื้อนี่คือเจ็ดสิบถ้าหมูก็หกสิบค่ะ
เมนูเนื้อทุกอย่างเป็นเจ็ดสิบหมดเลย
เจ็ดสิบหมดเลยค่ะ
อืมโอเคโอเคโอ้โหน่ากินมากครับโอ้โหน่ากินมากครับ
เราหาผู้ช่วยคุกค่ะ
น่ากินนะผู้ชม
ค่ะเราเป็นหมักแบบโบราณนะมีแค่เกลือกับนั่นนิดหน่อยเราไม่ได้ปรุงรสชาติอ่า
นี่แหละมันต้องหมักเฉพาะเกลืออย่างเดียวไม่ใส่อย่างอื่นเยอะซอสเซิร์ชไม่ต้องนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีซอส
อันนี้ต้มแซ่บบ่ครับ
ครับผมต้มอ่าต้มขมนะครับ
เอาพี่อยากใส่แน่นี่ไหมนี่ไหมโอ้นี่นี่จริงๆแล้วนี่ดีดีมันจะหายากมากนะครับเอ้ยเพียเนี่ย ต้องเอาไปต้มดีๆนะครับนอกจากประเภทเนื้อแล้วก็ยังมีตำมีหมูมีเป็ดมีไก่ก็มีนะผู้ชมนะ
มีค่ะมีค่ะ
เมนูที่ขายไม่ได้ก็คือเนื้อแดดเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้มตีนรปภ
ใช่ค่ะต้มตีนรอพอ
ตำด้วย
ค่ะมาอร่อยเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวสักครู่เราไป ดูที่โต๊ะนะครับไปกินกันที่โต๊ะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเออ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
มาแล้วครับผู้ชมโอ้โห
โอเค
ลาบรปภของแท้ครับพนักงานพ่อครัวแม่ครัว ก็เป็นรปภจริงๆครับเชิญครับไม่บัตรที่นี่ครับ เฮ้ย มาเลยครับมาเลยครับ ซอยจุลาบเนื้อ ปีกไก่ทอดเนื้อแดดเดียว
ไก่ รปภเนื้อแดดเดียวค่ะ
ไก่ทอดรปภนะพี่นะเออนี่นี่นี่
ใช่ค่ะไก่ทอดรปภ
นี่คอหมูย่างรปภ
เสือร้องคอหมูย่างรปภ
อันนี้ต้มตีน
ต้มตีนรปภ
<laughs> ต้มตีนรปภครับพี่น้อง
ล้างเท้าเรียบร้อยอ่าทำความสะอาดเรียบร้อย
ล้างเรียบร้อยนะ เอออันใดก่อนละบัดนี้อันนี้ใช่ไหมครับพี่ที่พี่พี่บอกว่า
ไก่ทอดรปภค่ะ
ต้องสั่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราสูตรของเราเองค่ะสูตรเฉพาะทางร้าน
ขออนุญาต อืม
ค่ะ
อืม ลองข้าวเหนียว อลังการมากครับวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะพี่เรนูเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มค่ะค่ะ
ห้าทุ่ม อืม โดนโดนโดนผมชอบน้ำจิ้มอร่อยมาก
ขมดีใช่ไหมคะ
ขมดีมาก
ต้องออกแนวทางอีสานเนาะขมๆใช่ไหมค่ะ
ต้องแบบนี้พี่ ขออนุญาตครับ
ได้ไหมคะ
โอ้โห
เขามาจาก inner ข้างในนะพูดถึงนะคือคนอีสานไง
ครับครับ
รากเหง้าน่าจะน่าจะคือใครทานตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยนะก็น่าจะทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ฮะฮะ นี่นี่
ก็มาดัดสูตรปรับปรุงสูตรนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะค่ะ
ครับ ได้ข่าวว่าพี่ก็ทำน้ำขายด้วย
ใช่ค่ะทำน้ำดื่ม เอส พี ซี เหมือนกันค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่ๆรปภเขามีงาน
มีงานทำใช่ค่ะพอหน่วยงานยุบอย่างเงี้ยรอพอไม่มีงานหรือจังหวะที่เรา
โอ้
recruit คนเข้ามาเราคัดคนเข้ามาทำงานเนี่ย
ฮะ
จังหวะที่รอหน่วยงานเปิดทีมงานคุณภาพเนี่ยสามารถที่จะไปทำหน้าที่อื่นได้อยู่ในภายใต้แบรนด์ เอส พี ซี ทุกคนต้องทำทุกหน้าที่
อืม
ค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะฝากบอกคุณอีทนะคะว่าคนเราทุกอย่างทำอะไรเนี่ยเราต้องทำบนความตั้งใจแล้วเราก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดลงไปด้วยค่ะ
ฮะ นี่ คือบางคนทำครึ่งๆกลางๆมันก็
ใช่ค่ะต้องตั้งใจ
สำเร็จยากใช่ไหมพี่
งานใช่ค่ะอย่างงานร้านอาหารเนี่ยด้วยประสบการณ์เราถือว่าเราเป็นน้องใหม่ในในวงการ
นะ
นะถ้าเป็นวงการรปภเนี่ยเราถือว่าเราก็น่าจะพอตัวระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นวงการร้านอาหารเนี่ยถือว่าเราเป็นเป็นรุ่นน้องเลยแต่ว่า
อืมอืมอืม
เราเนี่ยทำบนความตั้งใจแล้วเราใส่ใจ
ครับ
คิดว่าทุกสิ่งอย่างถ้าเราบนทำบนความตั้งใจและใส่ใจคิดว่างานทุกอย่างน่าจะออกมาดีและมีประสิทธิภาพค่ะ
ต้มพี่น้องดูต้มต้ม ผมหมักต้ม
นี่ต้มขมค่ะ
ดู ดูสีดูสี
ต้มขมนี่เราจะคัดคุณภาพเลยนะคะเราจะใส่เอ็นเอ็นแก้วเข้าไปด้วย
ยังไงพี่ เนี่ย
นะคะ
ผมกำลังจะบอกว่าเอ็นแก้วเยอะมากผู้ชมดูดิ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ย
เราจะใส่เอ็นแก้วซึ่งเราจะเน้นย้ำที่ร้านเลยว่าคุณต้องให้เอ็นแก้วเรามาด้วยในการในการในการสั่งเนื้อที่จะต้องเราทำเครื่องในอะไรเงี้ยค่ะ
ดูดิ เนี่ย ถูกต้องเลยครับเอ็นแก้ว
ค่ะว่าโดยประสบการณ์พี่มีไหมอาหารอีสานพี่ไม่มีความรู้แต่เราเรียนรู้ได้
อืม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 
ทุกอย่างอยู่ที่การเรียนรู้ค่ะ
นี่นี่นี่เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
ค่ะ
ต้มก็เจ็ดสิบเมื่อกี้
ค่ะเจ็ดสิบค่ะถ้าเป็นหมูหกสิบถ้าเป็นเนื้อเจ็ดสิบค่ะ
อันนี้ครับ ต้มแซ่บ
ค่ะต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะอันนี้แม่ครัวคัดสรรมาโดยพิเศษที่ที่ที่คุยกันที่หลังร้านเมื่อกี้ค่ะในร้านืค่ะ
กระดูกอ่อนหมู อ ม ที่บอกว่าใครมาต้องสั่งนะครับผู้ชมอันนี้โอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้ค่ะต้มตีนรปภใช่ค่ะค่ะถ้าให้สุภาพก็ต้องเป็นซุปเปอร์ค่ะนะคะอ่า
ต้มตีนรปภนะครับฟังดีๆนะฮะ ฟังดีๆว่าต้มตีนนะฮะไม่ใช่ส้นตีน
ค่ะ <laughs>
อืมนี่นี่นี่อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
หกสิบบาทค่ะ
ต้มตีนไก่นะครับ
หกสิบเจ็ดสิบบาทค่ะ
ตีนรปภหกสิบเจ็ดสิบบาทเออนี่นี่
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแกงอ่อม
แกงอ่อมหมูค่ะ
แกงอ่อมหมูก็หกสิบ
ใช่ค่ะหกสิบบาทค่ะ
ซอยจุ
ค่ะ
ไก่ทอดรปภเออเอาไล่ไปนะครับอืม ชิมตัวนี้หน่อย
อันนี้คอหมูย่างค่ะ
อ่อมหมูย่าง
ลูกค้าจะบอกว่าของเราอร่อยนุ่ม
อันนี้คือ original ใครมาก็ต้องสั่งใช่ไหมพี่อืม
ใช่ใช่ค่ะคอหมูย่าง
อืม
ได้ไหมคะ
โอ้
รสชาติ
น้ำจิ้ม
ค่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มก็สูตรเราเองค่ะเรียนรู้ค่ะ กว่าจะได้สูตรนี้มาก็หลาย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 วิธีการ
อืม หอมน้ำมะขามขามเปียกแล้วก็
ค่ะ ค่ะต้มน้ำมะขามเปียกมะนาวสดค่ะ
โอ้อันนี้อร่อยอร่อยพี่ชม
ค่ะแล้วก็ข้าวคั่วที่เราคั่วเองเลยนะคะค่ะ
อร่อยพี่
อร่อยใช่ไหมคะ น้องใหม่ฝึกหัดแต่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนา
นี่ อ่า
ภายใต้แบรนด์ เอส พี ซี ค่ะ
พี่เรนูครับทุกวันนี้ผมก็ได้รับโทรศัพท์บ่อยมากแล้วก็ บางคนโดยเฉพาะคนยืมเงินเยอะมาก
ค่ะ
คือผมก็กำลังจะบอกกลับไปว่าพี่ผมก็ไม่ใช่ว่าคนร่ำรวยแต่ว่าผมอยากให้พี่เนี่ยทำงาน
ค่ะ
ผมก็ตอบกับเขากลับไปเขาเขาบอกว่า ไม่รู้จะทำงานอะไรคุณอีท ผมก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงเพราะผมก็ไม่รู้พื้นเพเขาว่าต้องทำงานอะไรแต่ผมบอกว่าต้องหาอะไรทำอืม
เขามีความสามารถอะไรใช่ไหมคะ
ผมอยากให้พี่ให้กำลังใจพี่น้องที่กำลังแบบว่า ท้อแท้อยู่ตอนนี้หน่อยว่ามันต้องทำยังไงในยุคนี้
ค่ะสิ่งแรกเลยคือต้องเปลี่ยนวิธีคิด
อืม
อ่านี่สำคัญมากเรื่องของวิธีคิดนะคะ เราคนเราเกิดมาเราต้องคิดบวกคิดบวกแล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง
อืม
เชื่อไว้เลยว่านี่คือคำสอนจากคุณพ่อเลยนะคะแต่คุณพ่อท่านเสียไปแล้วท่านจะบอกเลยว่าภายใต้บนโลกนี้นะภายใต้สายตาเราเนี่ยไม่มีสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ทุกคนทำได้หมดแต่ลูกต้องมีความตั้งใจหาแล้วก็มีความมุ่งมั่น
ฮะ อืมอืม อืม ฮะ
แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เราฝ่าทุกวิกฤตไปได้ค่ะ
เนี่ย
ค่ะอย่างพี่นี่พี่ต้องทำทุกอย่างในร้าน
ครับ
ทั้งบริหารรปภด้วยทั้งการเงินดูแลการเงินด้วยทั้งดูในครัวด้วยดูวัตถุดิบด้วย
อืม ครับ
เราต้องดูหมดค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ อิ่มมากๆอาหารก็อร่อยแล้วก็ที่สำคัญพี่ๆรปภน่ารักมากนะครับอยากให้ทุกคน
ค่ะ
ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆหน่อยนะครับว่า คนเราถ้าเราท้อแท้แล้วเนี่ย มันมันก็มีแต่เรื่องหดหู่ไปเรื่อยๆอย่างพี่เรนูบอกเราท้อได้แต่อย่าไปไป
อย่าไม่ต้องไม่ถอยค่ะอ่า
ไม่ไม่ต้องไปถอยแล้วก็อย่าไปหลงไปหลงตามอารมณ์ของเราที่เราท้ออยู่นั่นแหละก็ไม่ทำอะไรก็ไม่คิดบวก
ต้องสลัดทิ้งอ่า ถูกต้องถูกต้อง เราต้องอยู่กับความเป็นจริง
นี
ทุกคน่สามารถทำได้หมดทุกอาชีพมีเกียรติหมด
ครับ
ค่ะจะบอกลูกน้องเสมอว่าคุณทำอาชีพอะไรคุณมีเกียรติหมดคุณต้องทำแบบให้เป็นมืออาชีพ
อ่า นี่สำคัญเลยนะฮะ
อ่านี่คือสำคัญเลย
ใครอยากเจอพี่เรนูอยากมาทานอาหารอร่อยอร่อยก็อย่าลืมนะครับ
เชิญมาได้ที่ค่ะ
ร้านลาบรปภนะครับรามอินทราซอยห้าเปิดตั้งแต่
รปภ ค่ะ
สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มหรือถ้ามาไม่ได้ก็สั่ง ไลน์แมนสั่งแกร็บสั่งอู้
โรบินฮูดค่ะ
หลายๆอย่างโรบินฮูดก็มีนะครับสั่งมาเลยพิมพ์พิมพ์
ค่ะ ฟู้ดแพนด้าค่ะ
พิมพ์เข้าไปในในนั้นเลยนะว่าร้านลาบรปภนะครับ
ค่ะ
มีสาขาเดียว
มีสาขาเดียวค่ะสาขาศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
นี่เบอร์โทรพี่
ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แปด สองค่ะยินดีให้บริการค่ะในพิกัด่สองกิโลเมตรส่งฟรีค่ะ
นี่ นี สองกิโลเมตรส่งฟรีนะครับ
ใช่เรามีทีมงาน
ครับ
รปภค่ะส่งฟรี
มาให้กำลังใจพี่ๆรปภนะครับแม่บ้านรปภลูกรปภ มาเสิร์ฟมาทำอาหารให้เรากินนะครับบรรยากาศแบบนี้อยากให้สังคมได้รู้ว่ามันมีบรรยากาศแบบนี้ในยุคโควิดเดือดร้อนขนาดไหนเราก็ต้องช่วยกัน
เราไม่ทิ้งกันค่ะ
นะครับเราไม่ทิ้งกันอย่างพี่อีทมาเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ได้มาไม่ได้เงินรีวิวนะมาด้วยหัวใจคือเห็นแล้วว่ามันเป็นภาพที่น่ารัก
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เรนูแล้วก็
ค่ะ
พี่สมพรนะครับที่สร้างอาชีพให้กับพี่ๆรปภ
ค่ะ
หลายๆคนนะครับเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe นะครับกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้อ่า เฮ้ยผมมีอันนี้นี่ ขนมขนมขนม ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นข้าวแตนอี๊ดโปงลางฝากให้พี่ๆรปภนะครับชิมกินด้วยนะครับ
โอ้ขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอให้กิจการเฮงๆรวยๆนะคะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะค่ะ
อ่า ขอบคุณครับพี่เหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆโอ้โห ครับข้าวแตนโปงลางสั่งได้ที่เพจข้าวแตนโปงลางนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่มีร้านที่น่าสนใจแบบนี้ร้านที่มีจุดเด่น
ค่ะ ค่ะ
มีลาบมีก้อยมีส้มตำบ้านเราแนะนำกันมาได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้คนที่สู้ชีวิตแล้วก็อย่าท้อนะครับสู้ไปด้วยกันแล้วก็เราจะไปสู่ความสำเร็จด้วยกันลำลำด้วยนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ อ่ะการันตีว่าที่นี่สะแตกแดกตับมาเยือนแล้วอร่อยแน่นอนนะครับ อืม โอเคขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ